ครับสวัสดีครับ อีกแกงหนึ่งแล้วพี่น้อง นี่ก็คือแกงพริก ทีนี้ไม่ได้เทนะครับเมื่อกัน เราใช้เครื่องแกง พริกแล้วก็ไข่ เอ้ยเกยนะ ก็เดี๋ยวทิมแล้วพี่น้องทิมให้ก้าวกันก่อน อันนี้ก็คือน้ำต้มปลาอะไรเดียวเก็บไว้นิดนึง เดี๋ยวมีเคล็ดลับพี่น้องว่าทำเปลือยว่านนี่ กองอยู่ตรงนี้เดี๋ยวทำเปลือ ก็พี่น้องคอยเลย อ่ะ ทิมพี่น้องทิม ทิมก่อนทิมก่อนทิมก่อนอ่ะทิมได้เทแล้วเหมือนเดิมพี่น้อง ก็ตักไก่ก่อนผมทุกมาแล้ว ตักไก่ก็เก็บไว้ก่อน อ่า ก่อน วางเรียงกรอก วางเรียงกรอก วับ ทีนี้นี่ไง เคล็ดลับของร้อย แล้วก็จับไส้เลย ปั๊มเข้าไป ปั๊มเข้าไป นี่แหละของร้อย น้ำจะว่าน น้ำมือแป๊บ เดี๋ยวก็เราก็ทิมพี่น้องแล้วก็กรองน้ำ ประมาณนี้ไหม นี่แกงพริกบ้านเรา แกงพริกติดก้อนปะเนี่ยสมัยก่อน เนี่ยเดี๋ยวเราก็ตั้งไฟ เหมือนเดิมพี่น้อง ตั้งไฟก่อนปบปรุง ซัดสักปักกระจิ้ม พี่น้องจะได้ใส่เหลืองของพี่น้องทีนี้ใส่น้ำปลาใส่เกลือใส่ผงชูรส แต่ก็ผมไม้แล้ว ผ่านแล้ว อืม ผ่านแล้ว มันใส่ได้แล้วผ่านเลย อืม ตามมาเลยพี่น้อง ปรุงแล้ว โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเนื้อปลาละ ปลาตกเองพี่น้องเออไม่ต้องเซอ ไรไปตาทีนี้ อืม เสร็จแล้วก็ ใบกรูด แต่ว่าใบกรูดนี่ก็ถือตบตายแล้วพี่น้อง ใส่ใบกรูดก็โรปรุงนิดหนึ่ง ก่อนก่อนโรปรุงก็ กรึบก่อน อ่า แรงก็ อ่าตรองตี เดี๋ยวผมก็ปิดไฟ จบพิธีการ แกง นุ่มน้ำแกงขนมจีนปลาสาก ไม่ใช่ เปล่า ครับผม ปิดไฟ จบพิธีการ อันนี้ไม่ใช่เปล่า หม้อนี้ ใส่เปล่า พอบ้านในแต่ว่าเมียใจชอบใจเตาเก้าก็เล่ๆไปพี่น้อง โอเคครับขอบคุณครับผมวันนี้จบแค่นี้